ตำมะขามครับ ตำมะขาม พริก ใส่ลงไป แล้วก็มะขาม ขามครับ มะขามบ้านเรานี่ ชูรสใส่ลงไป น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลครับ ใส่ลงไป คิดอยากครับ ตำมะขาม ใส่ หมากอันนั้น หมากหยังน้อ มะขามครับ ใส่ลงไป ตำม่วนๆเลยครับ เอาพอดี โคเลโคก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  อย่าลืมครับ ย้านส้มบ่พอครับ หมากตะลิงปลิง สุกสุก เพิ่มความส้มครับ ตำอีก อื้อหือ มาเกือบใส่ตาเนาะคุณยาย ปลาร้าบ้านเฮาครับ ปลาร้าสูตรไม่ต้องบอก ซุมเจ้าเห็นบ่พี่น้อง ตอนปลาแดก ปลาแดกหวานครับ ปลาแดกปรุงอีกรอบครับนี่นี่ ตะรำ อ้ามาหอมแท้ อืมน้ำลายแตก ใส่น้ำตาลนี่ครับ ส้ม อื้อหือปานตำบักถั่ว อื้อตอนแดก ผักครับ ผักผักผัก แซ่บเวอร์ ใส่หมากตะลินปิงเพิ่มเอาน้ำมันเลยครับ ให้น้ำมันได้สด โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ ตอนปลาแดกนะพี่น้อง คักคัก นี่ อืมเดี๋ยวขอบ่าวพีขอตัวไป จัดการนั่น ตำมะขามก่อนเด้อครับ ฝากติดตามช่องแหน่เด้อครับ ย้ำนะครับ สาวเจนยกให้บ่าวพีเด้อครับ สาวเจนบ่เฮ็ด